อากุ้ย ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
มาแล้วมาแล้วเร่งอยู่นั่นแหละเออ นี่เอาแต่เร่งเร่งเร่งอยู่นั่นอ๋อ
<laughs>
ทำไมทำรถอีกแล้วล่ะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเก็บให้สะอาดด้วยนะ
โอเค
เออนี่อะไร
เอ้ยนี่อย่าจับซีซัวนะของแพงน่ะเออนี่อากุ้ยเชิญนั่งได้เลย
อ่ะ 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 มีอะไรล่ะเนี่ยฮะ
เอ้ย
อืม อ่ะ
อากุ้ย
ฮะ
นี่นมม้าครับ
ฮะนมม้าเหรออ๋อ รีดมาจากฟาร์มม้าของอาเหยาเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อไม่ธรรมดานะ
<laughs> ผมอยากทำให้มันเป็นรุ่น limited นะอ๋อวันนี้นะจะตั้งใจทำให้อากุ้ยลองชิมดูนะ
อ๋อ
<laughs> ส่วนนี่ ชาจินซือหง
อ่ะ
ใช้เป็นเบสชาผสมกับนมม้า <laughs> เท่าที่ผมรู้จักอามาเนี่ย
อ่า เออ
ผมจะ ทำชานมให้อา
อ่า
ด้วยสูตรลับที่ผมคิดขึ้นมาด้วยตัวเองเลยล่ะ
อ่าเป็นเกียรติจริงๆ <laughs> เออ
<laughs>
อ่าดูพิถีพิถันนะ เออ
อาลองชิมดูนะ
เออได้ได้ได้ อืม
ท่านมาฉันเขียนเสร็จแล้วนะ
<laughs> อ๋อ
โดยส่วนตัวแล้วฉันชอบชาชิงเหมยที่สุด
อืม
โอ
เพราะถ้าเทียบกับความเปรี้ยวหวานของมะนาวมันน่าจะนุ่มกว่า
้
ฉันเลยให้9 คะแนน
เฮ้ย
แต่ว่าฉันให้แค่ตามความรู้สึกของตัวเองนะ ฉันไม่ค่อยรู้เรื่องชานะคะ
ตามความรู้สึกนะถูกแล้ว สำคัญที่สุดต้องให้ถูกปากตัวเองด้วย คิดดูสิลูกค้าน่ะจะมาร้านเราทำไม ก็มาใช้บริการยังไงล่ะแน่นอนคุณอาจจะมาครั้งสองครั้งตามกระแส แต่สิ่งที่ดึงลูกค้าไว้ล่ะคืออะไร
อืม
สิ่งนั้นก็คือตัวสินค้า
เออ
หงโต้ ไม่ชอบ ดื่มชานมจริงๆเหรอ
เออ
เฉยๆนะคะ
อ๋อ
เทียบกับอย่างอื่นฉันชอบชาบริสุทธิ์มากกว่าพวกชานมน่ะแพงเกินไปใช่ไหมยังไม่ใส่อะไรก็แก้วละ20-30 หยวนแล้ว
อ๋อฮะตายจริง ฮะแก้วเท่าไหร่นะ
ประมาณ30 หยวนค่ะ
อ๋อ30 หยวนเหรอโอ้ยแก้วเล็กๆเนี่ยนะ
ไม่
อ๋อ
ที่อาดื่มเนี่ยเป็น limited นะถ้าขายเนี่ยไม่ใช่30หยวนแน่นอน
โอ้ยทำไมแพงขนาดนั้นล่ะใส่ท้องได้หรือไง
เฮ้ยอากุ้ย ความคิดนี้ไม่เลวเลย ผมคิดว่าใส่แผ่นทองคำเปลวลงไปได้นะเนี่ย
ฉันแค่ประชดนะ
แต่ต้องปรับราคาอีกสักหน่อยอะนะ
เอ้ยท่านมาคุณนะ ไม่ต้องขายชานมแล้ว คุณไปปล้นบนถนนได้เงินเร็วกว่าอีกฮะ
เนี่ยพูดหยอกอีกแล้ว
ฉันลำบากลำบนตั้งแต่เช้าจดเย็นก็ได้แค่50 หยวนเองเออชานมแก้วเดียวของคุณตั้ง30 หยวนแน่ โอ้ยตีให้ตายฉันก็ไม่กินหรอก
เอ้ยอากุ้ยคืออย่างนี้นะ
เออ เออ
ตัวชานมเองเนี่ยมันไม่ได้แพงหรอกแต่หน้าร้านของผมเนี่ยไหนจะต้นทุนค่าพนักงานค่าน้ำค่าไฟต้องเพิ่มเข้าไปในราคาด้วยเข้าใจไหม
งั้นฉันถามหน่อย เออ คุณจะไปหาคนโง่แบบนั้นมาจากไหนเยอะแยะฮะให้อุดหนุนคุณ
ไม่ใช่ค่ะ กุ้ยคะ จะบอกว่าเป็นคนโง่ไม่ได้นะคะมวลชนต้องมีความต้องการในการบริโภคแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่
อ๋อ
นะดูชานมแก้วหนึ่ง20-30
เลย
หยวนสำหรับผู้บริโภคทั่วไปดื่มเป็นครั้งคราวได้แต่ว่าถ้าดื่มทุกวันก็ถือเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงพอสมควรเลย
อ๋อ
เออมันก็ใช่อะนะแต่ร้านของเราทำบัตรสมาชิกได้นะ
แต่ว่าผู้บริโภคที่ไม่ตามกระแสชานมแก้วแรกเมื่อฤดูใบไม้ผลิมาเยือนอย่างฉัน นับเป็นส่วนน้อยท่านหมามองข้ามได้ แน่นอนว่าถ้าสภาพแวดล้อมในร้านดีบริการดีมีเอกลักษณ์ ถ้าจะนัดคนคุยธุระ ฉันก็จะเลือกร้านแบบคุณเป็นอันดับแรกเพราะตอนนี้หลายคนต่างต้องการสนับสนุนแบรนด์ในประเทศอยู่แล้ว
อ่า
หงโต้ เธอนี่ช่วยฉันได้มากเลยจริงๆ
อืม
โดยเฉพาะด้านการประชาสัมพันธ์สินค้าน่ะ จะทำให้ลูกค้าสนใจมากขึ้นได้ยังไง การสำรวจผู้บริโภคของเราน่ะยังทำได้ไม่ดีพอ
ช่วยคนได้ก็ดีค่ะถือว่าฉันไม่ได้ดื่มชาคุณฟรีๆ
อ๋อ
เฮ้ย ฟรีตลอดชีพไปเลย
นี่ถ้าเป็นฉันนะ ฉันจะไปซื้อนมที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเอามาต้มกับชาดำที่บ้านเท่านี้มันก็เป็นชานมเหมือนกันไม่ใช่เหรอฮะ ฉันไม่มีทางหลงกลหรอกเฮ้อเขาน่ะนะ ทำเพื่อหลอกคนที่มีเงินโดยเฉพาะเลย
ไม่ค่ะไม่ค่ะมันไม่ใช่การหลงกลทำธุรกิจนี่คะ มันก็ต้องมีกลุ่มเป้าหมายของตัวเองทั้งนั้น
อืมอ๋อ เออ เออใช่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 เออหงโต้พูดถูก เออคนอย่างฉันน่ารำคาญมากใช่ไหมฮะ ดูสิ ท่านมานะ ให้ฉันดื่มชานมแก้วละ30หยวนฟรีๆ ฉันยังพูดจาไม่น่าฟังอีกฉันไม่ดีเองท่านมา
เรื่องเล็กน้อย
ถ้างั้นต่อไปฉันต้องเลียนแบบนกขุนทองหน่อยแล้วเจอหน้าก็ขอให้เฮงเฮงรวยรวยอร่อยถูกปากเออ
อย่า อากุ้ย
เออ
อาต้องรักษาความเป็นตัวเองเข้าไว้
เออ เออ
อาก็รู้ว่าทำไมผมถึงชอบอารักอา
อืมเออ
ก็เพราะว่า อาน่ะ เป็นคนจริงใจ พูดจาตรงไปตรงมาปากตรงกับใจ รักอานะ
เออ ปากหวานปานน้ำผึ้งเออเอาแต่ชมฉัน ฟังแล้วดูเหมือนไม่ใช่คนดี <laughs> เอาละเอาละฉันยังทำงานไม่เสร็จเลยไม่คุยสัพเพเหระอยู่ด้วยแล้ว อืม อ๋อ อ๋ออร่อยจริงด้วยแฮะ เออ ไปละไปละเออ
ครับครับครับ ทำงานเสร็จแล้วมาดื่มต่อนะ
ได้ได้ขอบใจไว้ฉันมาใหม่
ยังเขียนไม่เสร็จอีกเหรอต้าไม้
เออใกล้แล้ว
มาแล้ว โอ้โห ยาวเป็นกิโล <laughs> เออนี่ เขียนวิทยานิพนธ์จบเหรอเธอดูสิ
ดูหน่อยนะคะ ตาไม้นี่เขียนนิยายให้ใบชาเหรอ อะไรคือความรักของนมถั่วเหลืองกับชาผูเออ เดิมไม่เป็นที่ยอมรับบนโลก ฮะ
ตาไม้ อันนี้เยี่ยมเลย
ทำไมเหรอคะ
เฮ้ย ช่วยเขียนเป็นเรื่องให้หน่อยได้ไหม
ไม่ได้
เอ้ยอย่าเพิ่งปฏิเสธมันเป็นแค่เรื่องง่ายๆแค่เปรียบนมถั่วเหลืองเป็นคนแล้วทำเป็นการ์ตูน
ฉันหมายความว่าต้องจ่ายเงิน
อ๋อ
เฮ้ยทุกคนต่างเป็นคนในสังคมไม่มีการทำงานฟรีหรอก แต่ฉันคิดให้คุณราคามิตรภาพได้นะคะ
เฮ้ยนึกว่าจะเป็นเรื่องใหญ่อะไรซะอีกเนี่ยก็แค่เงินเสนอราคามา
ตกลง
ยินดีที่ได้ร่วมงาน
<laughs> เขียนตอนนี้เลย
วันนี้มีความสุขจริงๆ
ฮัลโหลพัสดุเหรอคะ เอาไว้ที่จุดรับของได้เลยนะคะโอเคค่ะขอบคุณ เดี๋ยวฉันไปเอาพัสดุก่อนนะคะ